สวัสดีทุกคนที่รักประยุทธ์หรือไม่รักประยุทธ์ด้วยนะครับ ทำไมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ เย้ นี่ผมจะมาเออสร้างบ้านนะครับ ซึ่งผมคิดเอาไว้แล้วว่า สร้างบ้านบริเวณตรงแถวๆนี้แหละ นั่นแหละแถวๆนี้เลยอะ เนี่ยแถวๆเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเอ่อเตรียมอุปกรณ์ก่อน ทำอุปกรณ์อยู่ เนี่ยผมจะ ตัดไม้ก่อน เออ ตัดไม้เอา เออทรัพยากรก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ตัดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคผมได้ เอ่อถางพื้นที่แล้วก็ตัดไม้มาเรียบร้อยแล้ว ตัดมาเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยคราฟเพิ่ม เดี๋ยวมาเริ่มวางโครงสร้างกันเลย ประมาณ ประมาณตรงนี้ อ่า ผมไปดูมาแล้ว ไปเห็นจากจากในเฟซอะ อ่าวางกันหนึ่งบล็อก สอง สาม สี่ ห้า หก สักแปดแล้วกัน โอเค แปดคูณแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้โครงสร้างแบบนี้แล้วก็ให้เรา ต่อขึ้นมาเลย เดี๋ยวขอไปนอนก่อน โอเคก็มาวางต่อ ตรงนี้ปิดไปเลยนะฮะ ปิดไปเลย ปิดไปเลย มันอาจจะดูแบบ เริ่ม เริ่มต้นมันอาจจะดูแบบกากหมาหน่อยนะ แต่ขอแนะนำว่าให้ดูให้จบ เพราะบ้านมันจะแบบ ผมมองว่ามันสวยนะ ถ้า ผมก็เลยเอามาสร้างตาม เดี๋ยวผมจะวางเสร็จแล้วผมจะตัดไปตอนวางเสร็จแล้วกัน อะไรคือวางเสร็จแล้วตัดไปตอนวางเสร็จวะ เอาใหม่ดิ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนวางเสร็จเลยละกัน เออ เดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้อาคาเชียมาทำเป็นบันได เอ้ยเดี๋ยว What? หมูน่ารัก หมูน่ารักจังเลย ผม มัน มันจะเป็นบ้านสองชั้นนะฮะ ต้องตัดไม้อาคาเชียผมจะตัดไปตอนที่ตัดไม้เสร็จเลยแล้วกัน โอเค ผมก็ได้วางโครงสร้างแบบบ้านเสร็จแล้วนะ มันจะเป็นบ้านสองชั้น ทุกคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวผมไป เอ่อ ตัดไม้มาให้ดู มันต้องใช้ไม้เบิร์ดทำเป็นพื้น ผมชอบใช้ไม้ขาวทำเป็นพื้นมันสวยดีผมนั่งทุบๆวางๆตรงนี้เป็นชาติเลย ตัดไม้ไปก่อน ตัดไม้ไปก่อน พอปะ พอแล้ว พอแล้ว มันไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ให้เราวาง แบบนี้ ทำ ทำเป็นพื้นอะ ผมจะตัดไปตอนวางพื้นเสร็จเลยแล้วกัน ผมจะ เอ่อ ไปปอกเปลือกไม้เบิร์ดนะฮะ ปอกเปลือกแล้วก็ตัด ต้องการเยอะกว่านี้ ต้องการประมาณสัก ยี่สิบ อันน่าจะกำลังดี ตรงนี้มีทะเลทรายด้วย จะตัดไปตอนตัดไม้เสร็จเลยแล้วกัน ผมตัดไม้มาเสร็จละ จะวางแบบนี้ไปก่อน แบบนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ มันค่อนข้างจะลำบากลำบนหน่อย แต่พอสร้างมาแล้วสวย แบบนี้ก่อน แล้วก็ไปตัดข้างล่าง เฮ้ย เอาใหม่ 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 เออ ผมจะตัดไปตอนวางเสร็จเลยแล้วกัน ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เออ ผมก็ได้ ได้แบบ ได้ ได้โครงบ้านมาแล้วนะฮะ เหลือแค่ทำพื้น แล้วก็อะไรเนี่ย เข้ามาทำไมเนี่ย ออกไปเลย วัวเข้าบ้านเฉยเว้ย เหลือแค่ทำพื้นอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทำกระจก เดี๋ยวขอทำหน้าต่างก่อน ตรงนี้ควรจะมีหน้าต่าง มาทำไมเนี่ย ขาดอีกสอง เนี่ย ได้ ได้โครงบ้านแล้วที่เหลือก็แค่วางพื้นเป็นไม้เบิร์ดแล้วก็ตกแต่ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ผมจะไปขุดทรายจากทะเลทรายตรงนั้น วิ่งไปเลยแล้วกัน โชคดีมากเลยมีทะเลทรายอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ Minecraft Logic นะฮะ <laughs> ทรายลอยได้ สุด logic สุดๆ เดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันขัดใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มัน มันขัดใจมากๆเลยอ่ะ เออ โอเค ดีขึ้นเยอะ ทรายสักชุดหนึ่งน่าจะพอมั้ง ขุดจากในลึกๆก่อน อืม ทำไมมันกระตุกแหลกๆวะ ขุดจากเนินนี้ก่อนเลย ขุดไป ขุดไปเถอะ อีกชุดหนึ่ง โอเคได้ครบแล้วไปกลับบ้านกัน เดี๋ยว ก่อนไปขออุดหลุมนี่ก่อนมันขัดใจ เห็นอะไรมันขัดใจไปหมดแหละ ซึ่งมันใช้เวลานานผมจะ ตัดไปตอนที่อุดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคได้กลับมาจากการขุดทรายแต่ผมเอาทรายไปเผากัน พอบอกว่า ระหว่างนี้ผมก็จะทำพื้นบ้านกันละกันนะ ไม่รอไปด้วย ไปทำ โชเวลกัน จะหมดแล้วอะ เสียงเครื่องบินนะฮะ เครื่องบินมันบินผ่านอะ ผมขอไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำต่อ นอน โอเค ผมวางพื้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแปะกระจกต่อเลย โอ๊ย เดินไปโดนอีกแล้วเรา เอ่อ ไหนวะ นี่ What? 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 โอเค แปะไปเลย ตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้สำคัญเลย มันค่อนข้างจะแปะยากแล้วก็ใช้เวลานาน เพราะงั้นผมจะตัดไปตอนวางเสร็จเลยแล้วกัน ในที่สุดบ้านผมก็เสร็จสักที อลังการไหม ใช้เวลาทำแบบนานมาก ย้ำอีกครั้งนานสุดๆไปเลย มาเลยผมจะพาดูบรรยากาศรอบๆก่อน เราจะตกแต่งด้วยใบไม้ บล็อกใบไม้ แล้วก็สไตล์แบบโมเดิร์นโมเดิร์น นี่ตรงนี้เป็นระเบียงด้วย อะไรอ่ะ อันนี้เป็นห้องนอน นี่เป็นแบบเป็นชั้น ชั้น ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะวางกล่องตรงนี้ให้เต็มแต่ยังไม่วางขี้เกียจ รอบนอกก็จะตกแต่งด้วยใบไม้ แล้วก็ดอกไม้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคลิปนี้ เอาละครับ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอกลับไปคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้านะครับ บาย เย้